ตอนนั้นลูกคิดแต่เพียงว่าการนั่งธรรมานั้นเหมือนกับแม่ไก่กกไข่เท่านั้น ถูกต้องจ้ะ คุณยายปุกนี่นะจ๊ะคุณยายปุก ที่ เป็นรุ่นพี่ของ ของคุณยายจางของเราในโรงงานทำวิชาเนี่ย คุณยายจางของเราเรียก เรียกน้านะ น้าปุกน้าปุก แต่เดิมท่านเป็นชาวสวนนะ ออกบวชประมาณอายุ ประมาณสักสี่สิบแถวๆนั้น ท่านก็มาวัดปากน้ำมาเรียนธรรมะกับพระเดชคุณหลวงปู่ แต่ก็ยังไม่เห็นอะไรแต่ว่าท่านเป็นคนใจเด็ดเดี่ยวทีเดียว ท่านนั่งแล้วก็ไม่ขยับเลย ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งคือท่านไปกลับนะ บ้านท่านเป็นสวน เป็นสวนผลไม้เนี่ย มีอยู่วันหนึ่งท่าน ไปท่านเห็นควันมันขึ้น ไอ้ตรง โลงไว้เตาอะ เตาในสวนนั้นนึกภาพออกไหมจ๊ะหัวหน้าฉันนึกออกไหมจ๊ะ ควันมันกลุ่นขึ้น ท่านก็เดินไปดู ปรากฏว่า ควันนั่นน่ะมัน ขึ้นที่ ตรงด้านหางของไก่ ตัวหนึ่งนะ คือสะเก็ดไฟเนี่ยมันกระเด็นจากเตา ไปติดที่หางไก่ แล้วมันก็ ควันก็เกิดขึ้น ท่านก็ดูว่าทำไมไก่มันไม่หนี ปรากฏมันกกไข่อยู่ กกไข่อยู่ ยอมเอาชีวิตไปเดิมพันเลยจะกกไข่ให้เป็น ตัวให้ได้ นี่จ้ะมันก็ กกไข่อย่างนั้นน่ะควันก็ขึ้นที่ก้นมัน ตรงหางมันน่ะ ปกติถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยถ้าบารมีอ่อนๆก็ดูผ่านๆธรรมดาหรือไม่ก็ไล่ไก่ไป แต่ท่านไม่ท่านเอามาสอนตัวเองได้นะ บอกเออแม่ไก่ยังกกไข่ ยอมตายเนี่ย กว่าไข่จะเป็นตัว เพราะนั้นเราเป็นมนุษย์นี่เราจะต้องทำให้ดีกว่าไก่ เออชีวิตของเรานี่เรามีครูอยู่สองคน ครูคนแรกคือพระเดชคุณหลวงปู่ ครูที่สองคือไก่ เพราะนั้นคืนนี้เป็นไงเป็นกัน ถ้าไม่ได้ไม่ลุกจากที่ นี่นะในในคุณยายปุกเนาะ ไม่ใช่คุณยายทองสุขนะจ๊ะเสียงเสียงเรียกจากคล้ายๆกัน ที่ท่านก็กลับเข้าบ้าน กลับเข้าบ้านท่านก็ ตลบมุ้งขึ้นเลย ก็ถามถามท่านทำไมถึงต้องตลบมุ้งขึ้น บอกเราสละชีวิตแล้วเนี่ย เรา ตลบมุ้งดีกว่า ไอ้ยุงในสวนมันเยอะ เป็นครูไม่ใหญ่ไม่ตลบมันนั่งในมุ้งดีกว่า ถ้ายุงเข้ามุ้งแล้วก็ออกนอกมุ้ง ขังยุงอยู่ในมุ้งนะ เออนี่นะนะ ทำไมท่านตลบ โอ้โหท่านบอกท่านตัดสินใจนั่งทำไม่ได้ไม่ลุกจากที่เลย ปรากฏโอ้ยุงมันก็มาเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่มาชื่นชมบารมีนะ มาดูดอย่างเดียวนะ ดูดจนกระดูดโอเลี้ยงเลยนะเนี่ยมันดูด แต่ท่านก็ไม่สนใจนะ ท่านบอกมันทั้งทั้งเจ็บทั้งคัน แต่ก็เฉยๆมันก็มืดๆนั่งทั้งคืนเลยไปสว่างค่อนรุ่ง กว่าจะเห็นดวงใสเนี่ยท่านกกเหมือนแม่ไก่กกไข่ แล้วก็มีความสุขจนกระทั่งลืมกายมนุษย์หยาบไปเลย มีความสุขจากการเห็นดวง ตรงนั้น พอถึงเช้าเห็นดวงแล้วท่านก็ลุกจากที่ เนื้อตัวท่านก็ ถูกยุง ดูดเลือดเต็มไปหมดเลย แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจ แล้วตั้งแต่นั้นท่านก็ ศึกษาวิชาธรรมกายเลย นี่ ทำไปเบาๆไม่ได้คิดอะไร ลูกก็ได้เซ็ตใจ